ก่อน
ยำยำยำ
ชิวชิว
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาชิมปลากันนะครับ
เรามากินปลากัน
อันนี้เป็นอาหารของของที่ไหนนะครับจำร้านไม่ได้
เนี่ย
ที่ไหนเอ่ย
ร้านอะไร
นี่นะฮะ อืม อืม
อันนี้ปลานิลใช่ไหมหรือว่าปลากระพงปลานิล
ทับทิม
เอาปลาทับทิม
เป็นไงบ้างลูก
ก็จะมีความนุ่มนิ่มของปลาหนึ่งนะครับ แล้วก็
ขอชิมก่อน
น้ำจิ้ม
มีความกรอบของอันนี้
น้ำจิ้มอร่อยไหมลูก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อ เกล็ด เกล็ดปลา
ใช่ครับ มันจะกรอบๆตรงนี้นะครับ
บวกกับกระเทียม
แล้วก็มีความหอมของกระเทียมเจียวนะครับ กินแล้วก็อูมามิเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ก็อย่าลืมมาทานมาทานกันได้นะคะ ที่นี่เอ่อ
ร้านตำบักแปดแสน
ร้าน ตำบัก
แซ่บแซ่บบักแปด
ร้านตำแซ่บบักแปดแสนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อาหาร อร่อยนะครับ
ราคาไม่แพงครับ
บรรยากาศดีนะคะไม่แพงนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นสไตล์ทุ่งนาตามชื่อเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ก็จะมีอากาศมีบรรยากาศที่ดีแล้วก็อ่า
ตามมาฟังเพลง
เอามาฟังเพลงกันได้นะครับ
เพราะ
มีพี่ลีโอกับน้องชิวนะครับ มาฟังกันได้นะครับก็มีวันนี้ก็ร้องไปเรื่อยๆนะครับใครอยากมามาเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่า
พาชมทุ่งจริงๆไหมคะวันนี้
อืม
ชมทุ่งจริง
จริงๆครับ แบบ ต้องร้องเพลงแบบสบายๆครับเพราะว่าข้างหลังนี่ก็คือนาเลยนะครับ
ๆนะ
เนี่ยครับด้านหลังจะเป็นนา ก็
บวกกับลมธรรมชาติ
ได้แล้วครับ
คุณแม่ดูวิวช่องทุ่งนาหน่อยค่ะคุณแม่
ดูดูหน่อยดิลูก
นี่นะครับ
เอากุ้งหน่อยดิลูก
นี่มันมีมันมีไฮไลท์คือน้ำปลาร้าเขาแซ่บมากเลยนะครับ อ่านี่เป็นไงแซ่บไม่แซ่บดูช้อนตกเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็กุ้งเขาตัวใหญ่ๆนะครับนี่ทุกคนดูครับ
มีกุ้งฮะ
น้ำปลาร้าเขาก็หอมนะครับ นี่ครับ
หอมมากฮะ
อูมามิครับ
เขาไม่อูมามิลูกเขาแซ่บ
ผงชูรสไม่ต้องพึ่งนะครับ ปลาร้ายืนหนึ่ง
มามาร้องหรือมามากินนะ
แม่แม่ดูบรรยากาศแม่
มากินเนี่ย
แม่ถ่ายบรรยากาศ นี่ ตามมาได้นะครับคิวบอกด้วยสิลูกบอกให้แม่ตามมาได้นะครับ
ไก่ทอด ตามมาได้นะครับ
ตามไปไหน
อยู่ทุ่งนา
มาครับ
อยู่กับพี่ลีโอบอกด้วยลูก บอกว่าตามมาฟังเพลงตามมาทานอาหารอร่อยอร่อยได้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ตามมาฟังเพลงแล้วตามมาทานอาหารอร่อยอร่อย
ทานอาหารอร่อยๆได้นะครับ
ได้ที่นี่นะฮะ
feel ดีขนาดไหนคิดดูครับทุกท่าน บรรยากาศดีมานั่งกินอาหารอร่อยๆมาฟังพวกเราร้องเพลงด้วยนะครับ มีพี่ลีโอกับน้องชิวนะครับ วันนี้ร้องกันยาวๆนะครับร้องเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ตามกันมาได้นะครับพิกัดอยู่ที่ร้าน
กินเสร็จ ร้านนี้เลยครับ
ร้านนี้เลยจ้ะ
แซ่บบักแปดแสน
ตำแซ่บ บักแปดแสนนะครับ ตามมาได้นะครับ
ใช่ กินอิ่มปุ๊บฟังน้อง
ได้
รอไหมครับรอไหมครับ
ลีโอและน้องชิวร้องนะฮะก็หลับได้เลยฮะ
รออยู่นะครับ พวกเรารออยู่นะครับ สวัสดีครับ